สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดี พี่น้องทุกคนนะครับ เกมการชกของคู่ โยธินแล้วก็เบิร์ดก็จบลงไปแล้วนะครับ ทุกคนนะครับ ก็ กีฬานะครับเนาะมันเกิดขึ้นได้เร็วมากนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ ก็พูดไว้นะครับ ก็ เป็นทางด้านโยธินนะครับ ชนะ TKO นะครับ เร็วไปหน่อยเนาะ ผมคิดว่าแฟนมวย กัมพูชาหรือไทยที่ดูคิดว่าน่าจะเร็วไปหน่อย โอ้โหถ้ามี 3 4 5 เราจะได้ดูเยอะดูอาวุธมวยเยอะกว่านี้นะครับนี่ครับโยธินก็ใช้ ศอกขวาเข้าไปนะครับ ใช้ศอกขวาผมเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนแล้วครับว่าโยธินอ่ะ มีศอกก่อนจะเข้าไปรัดตีรัดเขาก้าวมีศอกเข้าไปก่อนนะครับ ทำให้เบิร์ดนั้นแตกแผลใหญ่นะครับ หมอก็เลยยุติให้ stop นะครับให้ยุติแล้วก็เป็นชนะแตกนะครับ ก็ถือว่า เป็น แผลใหญ่นะครับ แผลใหญ่นะครับ ถ้าได้อยู่เกมยาวๆนี่ผมว่าน่าจะสนุกกว่านี้นะ น่าจะได้เห็นอาวุธ น่าจะได้เห็นอาวุธหลากหลายกว่านี้เนาะทุกคน ก็จบลงไปนะครับ เป็นโยธินนะครับ สามารถ แชมป์ WBC ได้นะครับ ก็ไม่ถือว่าเสียหายนะครับ เบิร์ดถือว่าไม่เสียหายนะครับ ถือว่ายังกลับมาได้นะครับ เพราะเขา พลาดนะครับ ทุกคนมันพลาดกันได้นะนักมวยด้วยกันอ่ะ ผมก็เป็นนักมวยอย่างเงี้ยเราเข้าใจนะ ความรู้สึกของ เสียดายนะเบิร์ดก็คงเสียดายนะครับ เพราะมันไม่น่าโดน แต่ก็ดูแผลนะใหญ่นะก้าวฟัน เบิร์ดก็ฟันเหมือนกันนะ มีศอกแลกกันนะแต่เบิร์ดโดนของ ทางด้านโยธิน อาวุธโยธินเข้าไปก่อนนะครับ จบเร็วเลยนะครับ ทุกคนนะ ก็แต่เบิร์ดก็ไม่เสียของนะครับ ไม่เสียหายนะครับ แต่ในมุมผมเป็นนักกีฬาด้วยกันนะ ผมคิดว่าเบิร์ดไม่เสียหายอะไรนะครับ ก็ถือว่ามันพลาดกันได้ของพวกนี้ นะครับ เบิร์ดก็มีโอกาสทำฟอร์มขึ้นไปใหม่เหมือนกันนะครับเนาะ แต่เกมน่าจะยาวกว่านี้ ผมคิดว่าหลายๆคนคงคิดเหมือนผมว่าอยากให้เกมยืดยาวมากกว่านี้แหละ แต่ถามว่าหมอเนาะ เขาก็ต้อง save นักมวยนะครับเนาะอย่างว่าแหละ เบิร์ดเขาคงอารมณ์นั้นเนาะเหงื่อยังไม่ออกเลยก็ว่าได้เหงื่อกำลังจะซึมเลยนะครับ ผมเข้าใจ feel เบิร์ดหรือนักมวยด้วยกันนะครับ มันพลาดกันได้นะ มันพลาดกันเร็วเกินไปเนาะมันอุบัติเหตุมากเกินไปนะครับ ก็ต้องยกเครดิตให้โยธินนะครับ โยธินด้วยนะครับ เพราะว่าผมบอกแล้วว่าโยธินนี่คือระดับยอดมวยนะครับ ในรุ่นนี้เลย ยอดมวยเมืองไทยนะครับ ถือว่าเบิร์ดก็ไม่เสียหายนะครับ ได้ขึ้นไปเจอกับยอดมวย ก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ ก็มีโอกาสทำฟอร์มขึ้นไปเจอกันใหม่นะครับ ก็ถือว่าเป็นไปตามคาดนะครับนี่ครับก็ถูกไปอีกหนึ่งวิดีโอที่ผมคลิปก่อนก็เคยพูดนะครับ ก็ถือว่าก็เป็นกำลังใจให้เบิร์ดแหละครับ ก็ยินดีกับโยธินนะครับ ที่สามารถคว้าแชมป์ WBC นะครับ ผมก็ ผมเองก็เป็นกำลังใจนะครับ ก็คอยดูคอยให้กำลังใจนักกีฬานะครับ ทุกคนก็อย่าไปซ้ำเติมนักกีฬานะครับ ก็อยากให้กำลังใจไฟต์ต่อไปยังมีนะครับ เกมต่อไปยังมีนะครับ ทุกคนนะ ถือว่าไม่เสียหายนะครับ ก็พัฒนากันช่วยกันพัฒนากันไปเรื่อยนะครับเนาะ สู้กันต่อไปนะครับนะ ก็อย่างแซมมี่ก็ผมเองก็เป็นนักกีฬานะครับ เข้าใจ feel คนแพ้นะครับ ก็ยินดีกับผู้ชนะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ผู้แพ้ได้กลับมาต่อสู้อีกครั้งนะครับ ก็ฝากแฟนคลับมานะครับ แฟนมวยนะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับ นักมวยกันเข้ามานะครับ ทุกคนนะ ให้กำลังใจกำลังใจสำคัญที่สุดนะครับ ไฟต์ต่อไปนะครับเขายังไม่เสียหายอะไรมากนะเขาน่าจะเจ็บเยอะแหละนะครับนะ เดี๋ยวน่าจะมีการอัปเดตแผลของเบิร์ดขึ้นมาใหม่นะครับ เบิร์ดให้ดูนะครับ เบิร์ดให้ดูเราว่าจะชัดขนาดไหน เรามองคลิปกันเราก็มองไม่ค่อยชัดนะครับ แฟนคลับครับ ยังไงก็มาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับ แฟนคลับมีข่าวสารอะไรให้ผมนำเสนอหรือแนะนำนะครับ ได้นะครับ บางครั้งผมก็ไม่ติดตามก็ไม่ทั่วถึงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ แฟนคลับที่ทักเข้ามาในแฟนเพจ Sammy fighter นะครับ ส่งข้อความอยากให้วิเคราะห์ร่วมกันส่งเสริมศิลปะต่อสู้ร่วมกันทั้งไทยและกัมพูชานะครับแซมมี่ก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับผม